สวัสดีครับ ปุญญ์ ปุญญานุภาพ เลขที่ 21 ป 4/1 How the weather going to be? อากาศเป็นอย่างไรบ้าง I'm really excited. ฉันตื่นเต้นจริงๆ I'm not sure. ฉันไม่แน่ใจ What are you going to do? คุณต้อง คุณกำลังจะทำอะไร I'm going to go fishing. ฉันจะไปตกปลา She going to go to the beach. เธอกำลังจะไปที่ชายหาด What does she need? เธอต้องการอะไร Does he need a flashlight? เขาต้องการไฟฉายหรือไม่ It's going to the beach to be cold. มันกำลังจะหนาว What do you want to be? คุณต้องการเป็นอะไร What about you? แล้วคุณล่ะ I have a great idea. ฉันมีความคิดที่ดี I'm a volunteer at At an aquarium. ฉันเป็นอาสาสมัครที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ She wants to take photo. เธออยากถ่ายรูป What does she want? What does she want? What does she want to do? เธอต้องการทำอะไร สวัสดีครับ